มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมพระศรีสวางควัฒนเสด็จไปในพิธีบวงสรวง และรำสดุดีท้าวสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา เมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 23 มีนาคม ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปในพิธีบวงสรวงและรำสดุดีท้าวสุรนารีประจำปี 2564 ณ บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ อธิบดีผู้พิพากษาภาค 3 แม่ทัพภาคที่ 2 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาและประชาชนชาวโคราช เฝ้ารับเสด็จ การนี้ทรงวางพานบายศรีและพระราชทานผ้าสบายให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเพื่ออัญเชิญขึ้นห่มอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเข้าเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระราชอัธยาศัย พร้อมทั้งกราบทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดพิธีบวงสรวง และรำสดุดีท้าวสุรนารีประจำปี 2564 และเบิกผู้มีจิตศรัทธาถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย เข้าเฝ้ารับพระราชทานของที่ระลึกจำนวน 122 ราย จากนั้นคณะนายอำเภอเข้าเฝ้ารับพระราชทานผ้าสบาย เพื่อนำไปเปลี่ยนให้อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีประจำอำเภอทั้ง 32 อำเภอในจังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมากราบทูลรายงานประวัติความเป็นมา ของการรำบวงสรวงท้าวสุรนารี การนี้ทอดพระเนตรการรำบวงสรวงสดุดีท้าวสุรนารีวีรสตรีผู้กล้า ซึ่งมีสตรีชาวโคราชจำนวน 4,417 คน แต่งชุดไทยบรมพิมานสีน้ำเงินคาดสไบทอง หล่อหลอมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวร่วมกันรำบวงสรวงถวาย ราชสดุดีอย่างยิ่งใหญ่ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ